สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมในวิชาวิทยาศาสตร์ออนไลน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ก็เป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ เราจะมาทบทวนกันในหน่วยที่ 2 คือพันธุศาสตร์ในเรื่องของโครโมโซมค่ะสำหรับ EP ที่ 10 ที่ผ่านมานักเรียนคงได้ทราบความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA แล้วก็ยีนกันไปแล้ว เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ ยีนคือหน่วยพันธุกรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ส่วน DNA ก็เป็นส่วนประกอบหลักของโครโมโซมค่ะ โครโมโซมก็จะประกอบไปด้วย DNA และโปรตีนค่ะ หากเราเขียนความสัมพันธ์ก็จะบอกได้ว่าโครโมโซมประกอบไปด้วย DNA และบางส่วนของ DNA ก็จะเป็นยีนซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมค่ะสำหรับลักษณะของโครโมโซม เมื่อมองเซลล์ผ่านกล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นลักษณะเป็นเส้นใยที่พันกันอยู่ เราจะเรียกเส้นใยเหล่านี้ว่าโครมาตินค่ะ และหากมีการแบ่งเซลล์ โครมาตินก็จะเกิดการหดตัวสั้นเป็นแท่ง และก็จะอยู่กันเป็นคู่ มีลักษณะคล้ายกับปาท่องโก๋ เราจะเรียกว่าโครโมโซมนั่นเองค่ะ ซึ่งโครโมโซมก็จะมีแขนสองข้างที่เราเรียกว่าโครมาติดค่ะ โดยจะเชื่อมกันตรงจุดที่เรียกว่าเซนโตรเมียร์ค่ะ เรามาดูโครโมโซมของสิ่งมีชีวิตกันเลยค่ะ โครโมโซมของสิ่งมีชีวิตจะแบ่งเป็นโครโมโซมในเซลล์ร่างกาย คือโซมาติกเซลล์ครูอ้อมขอยกตัวอย่างเซลล์ร่างกายของมนุษย์ เช่น เซลล์สมอง เซลล์กระดูก เซลล์หู หรือเซลล์ตับค่ะ จะมีโครโมโซมด้วยกันทั้งหมด 2 ชุด 23 คู่ หรือ 46 แท่งค่ะ ในแบบที่ 2 ก็คือโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ หรือ sex cell หากเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศชายก็คือเซลล์อสุจิค่ะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงก็คือเซลล์ไข่นั่นเอง โครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์จะเป็นครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายค่ะ ดังนั้นจาก 2 ชุดก็จะเหลือเพียง 1 ชุด และก็ไม่มีจำนวนคู่ เพราะจะเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะ จาก 46 แท่งก็จะเหลือเพียง 23 แท่งค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อค่ะ จากในตารางจำนวนโครโมโซมและวงเล็บว่า 2n 2n ก็คือจะมีจำนวนโครโมโซม 2 ชุดค่ะ ดังนั้นจะเป็นเซลล์ร่างกายนั่นเอง ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ก็จะเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายค่ะ มนุษย์จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่ง ดังนั้นโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะเหลือครึ่งหนึ่งนั่นก็คือ 23 ค่ะ ซึ่งเซลล์ไข่ก็เป็นเซลล์สืบพันธุ์ในเพศหญิง ซึ่งจะมีจำนวนโครโมโซม 23 แท่ง เมื่อปฏิสนธิกับเซลล์อสุจิของเพศชาย ก็จะได้เป็นเซลล์ใหม่ที่เรียกว่าไซโกต จะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งค่ะ ซึ่งไซโกตจะเจริญเติบโตไปเป็นทารก ดังนั้นทารกจะมีจำนวนโครโมโซม 46 แท่ง เช่นเดียวกับพ่อและแม่ค่ะ และหากชาติหน้าสมมติว่านักเรียนเกิดเป็นลิงชิมแปนซี จะมีจำนวนโครโมโซม 48 แท่ง ส่วนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่คะ นั่นก็คือ 24 แท่งนั่นเองนะคะสำหรับในม้าจะมีจำนวนโครโมโซม 64 แท่ง ดังนั้นโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ของม้าก็จะเหลือเพียง 32 แท่งค่ะ ส่วนหนูจะมีจำนวนโครโมโซม 40 แท่ง ดังนั้นโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะเป็น 20 นั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือสุนัข สุนัขจะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด 78 แท่ง โครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ของสุนัขก็จะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ 39 แท่งค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามนุษย์มีจำนวนโครโมโซม 46 แท่ง ส่วนสุนัขจะมีจำนวนโครโมโซม 78 แท่ง ซึ่งสุนัขจะมีจำนวนโครโมโซมมากกว่ามนุษย์ทั้งๆที่มีร่างกายขนาดเล็กกว่า ดังนั้นจากตารางจึงสรุปได้ว่าจำนวนโครโมโซมไม่มีผลต่อขนาดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันอาจจะมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน ก็จะต้องมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันเสมอนะคะ เรามาดูการศึกษาโครโมโซมในมนุษย์กันเลยค่ะ เราจะเรียกว่าการทำแคริโอไทป์ซึ่งเป็นการศึกษาจำนวนและรูปร่างของโครโมโซมเป็นคู่ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จึงทำให้เราทราบว่ามนุษย์มีจำนวนโครโมโซม 46 แท่งหรือ 23 คู่ค่ะ จะแบ่งเป็นโครโมโซมร่างกายหรือออโตโซมค่ะ จะมีจำนวน 44 แท่งหรือ 22 คู่ ก็เป็นคู่ที่ 1 จนถึงคู่ที่ 22 ค่ะ และก็ส่วนที่ 2 ก็คือโครโมโซมเพศหรือเซ็กโครโมโซมค่ะ จะมีทั้งหมด 2 แท่งหรือ 1 คู่ค่ะ นั่นก็คือคู่ที่ 23 ค่ะ ซึ่งโครโมโซมในเพศหญิงและเพศชายจะแตกต่างกันตรงโครโมโซมคู่ที่ 23 นั่นเองค่ะ ในโครโมโซมเพศชายจะเป็นโครโมโซม XY ส่วนโครโมโซมเพศหญิงคู่ที่ 23 ก็จะเป็นโครโมโซม XX ค่ะ เรามาดูการถ่ายทอดโครโมโซมในมนุษย์กันค่ะ จากที่ครูอ้อมได้บอกว่าเซลล์ร่างกายของมนุษย์จะประกอบไปด้วยโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งใช่ไหมคะ ซึ่งจะเป็นออโตโซม 44 แท่ง แล้วก็จะเป็นโครโมโซมเพศอีก 2 แท่ง ฉะนั้นในโครโมโซมเพศชายก็จะประกอบไปด้วยออโตโซมจำนวน 44 แท่ง แล้วก็เป็นโครโมโซมเพศ 2 แท่ง ก็คือโครโมโซม X และ Y ส่วนโครโมโซมในเพศหญิงจะประกอบไปด้วยออโตโซม 44 แท่ง แล้วก็โครโมโซมเพศ 2 แท่งก็คือ XX ค่ะ สำหรับเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนั่นก็คืออสุจิ สามารถจำแนกได้เป็น 2 แบบค่ะ แบบแรก นั่นก็คือออโตโซมจาก 44 จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ 22 โครโมโซมเพศ XY เราแบ่งครึ่งก็จะได้เป็นโครโมโซม X อสุจิแบบที่ 1 จึงได้เป็น 22 บวก X ค่ะ สำหรับแบบที่ 2 44 แบ่งครึ่งก็จะได้เป็น 22 โครโมโซมเพศก็จะเหลือ Y แบบที่ 2 จึงเป็น 22 บวก Y ค่ะ สำหรับในเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง ก็จะแบ่งได้จาก 44 ครึ่งหนึ่งก็คือ 22 โครโมโซมเพศ XX เราแบ่งครึ่งก็จะได้เป็น X เดียวนะคะ ดังนั้นในเพศหญิงก็จะได้เป็น 22 บวก X แบบเดียวนะคะ ซึ่งหากเซลล์อสุจิปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ก็จะเกิดเป็นลูก ถ้าหากเซลล์อสุจิ X ปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ X โครโมโซมเพศที่ได้ก็จะเป็น 44 บวกกับโครโมโซมเพศ XX ค่ะ ดังนั้นโครโมโซมเพศ XX เราก็จะได้ลูกเป็นเพศหญิงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเซลล์อสุจิ Y ปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ X ก็จะได้โครโมโซมก็คือ 44 บวกกับ XY XY ก็คือโครโมโซมเพศชายนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาทดสอบความรู้ที่ได้เรียนไปกับคำถามท้าให้คิด จากแผนภาพข้างต้น เรามาดูคำถามกันค่ะ ข้อที่ 1 ในเซลล์ร่างกายมีโครโมโซมเพศหรือไม่ เราก็มาดูที่เซลล์ร่างกายค่ะครูบอกว่าเซลล์ร่างกายจะประกอบด้วยโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งใช่ไหมคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยออโตโซมหรือโครโมโซมร่างกาย 44 แท่ง และก็มีโครโมโซมเพศอีก 2 แท่ง ฉะนั้นในเซลล์ร่างกายจะมีโครโมโซมเพศไหมคะ คำตอบคือมีนะคะ ซึ่งในเพศชายก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น XY ส่วนในเพศหญิงก็จะมีโครโมโซมเพศเป็น XX ค่ะ สำหรับข้อที่2ครูอ้อมถามว่าในเซลล์สืบพันธุ์มีโครโมโซมร่างกายหรือไม่ ฉะนั้นเรามาดูที่เซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เซลล์สืบพันธุ์มีเซลล์ร่างกายหรือไม่ เซลล์สืบพันธุ์จะประกอบไปด้วยออโตโซมหรือเซลล์ร่างกาย 22 แท่ง บวกกับโครโมโซมเพศอีก 1 แท่ง ฉะนั้นข้อที่ 2 จึงตอบว่ามีนะคะ ข้อที่ 3 ในเซลล์สืบพันธุ์มีโครโมโซมทั้งหมดกี่แท่ง เรามาดูที่เซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เรานับทั้งหมดเลยนะ 22 แท่งนี้คือออโตโซม X ก็คือโครโมโซมเพศ ฉะนั้นในเซลล์สืบพันธุ์จะมีโครโมโซมทั้งหมดเท่าไหร่คะ นับทั้งหมดเลย นั่นก็คือ 23 แท่งนั่นเองนะคะ ในข้อที่ 4 ครูอ้อมถามว่าในเซลล์สืบพันธุ์มีออโตโซมกี่แท่ง แล้วก็มีโครโมโซมเพศกี่แท่ง เราก็มาดูที่เซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมี 22 แท่งตรงนี้ก็คือออโตโซมนั่นเองค่ะ ส่วนโครโมโซมเพศ X Y X เห็นไหมคะ ตัวสีแดงๆ จะมีเพียง 1 แท่งเท่านั้นนะคะ ข้อที่ 5 การกำหนดเพศของลูกจะขึ้นอยู่กับพ่อหรือแม่ เรามาดูในแผนภาพกันเลยค่ะ เซลล์อสุจิสามารถจำแนกได้เป็น 2 แบบ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเซลล์อสุจิจะแบ่งได้เป็นเซลล์อสุจิที่มีโครโมโซม X และเซลล์อสุจิที่มีโครโมโซม Y แต่ในของแม่จะมีโครโมโซมเพียงแบบเดียว ดังนั้นการกำหนดเพศของลูกจะขึ้นอยู่กับพ่อหรือแม่คะ คำตอบก็คือพ่อนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย สำหรับบทเรียนนี้ครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันนะคะ จากแบบฝึกหัดให้นักเรียนระบุจำนวนโครโมโซมของส่วนประกอบต่างๆจากสิ่งมีชีวิตที่ครูอ้อมกำหนดให้ โดยให้นักเรียนลอกตารางที่ 1 และตารางที่ 2 ลงในสมุด เราลองมาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ จากข้อที่ 1 ครูอ้อมกำหนดเซลล์ของสิ่งมีชีวิตให้ก็คือใบมะละกอนะคะ ซึ่งมะละกอจะมีจำนวนโครโมโซมร่างกายทั้งหมด 18 แท่ง ดังนั้นใบมะละกอจะเป็นเซลล์ร่างกายหรือเซลล์สืบพันธุ์คะ ใบก็คือเปรียบเสมือนเซลล์ร่างกาย ดังนั้นในใบมะละกอจะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมดเท่าไหร่เลย นั่นก็คือ 18 แท่งเลยนะคะ แต่ถ้าหากเป็นเซลล์ไข่ในเกสรเพศเมียของดอกมะละกอ เซลล์ไข่จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ครูอ้อมบอกว่าเซลล์สืบพันธุ์จะเหลือเพียงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้าเป็นเซลล์ไข่ในเกสรเพศเมียของดอกมะละกอ ก็จะมีโครโมโซมเพียงครึ่งเดียวก็คือ 9 แท่งนะคะ นักเรียนลองทำกันดูนะ คราวนี้เรามาทบทวนความรู้ที่ได้เรียนกันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตจะมีโครโมโซม 2 ชุดนะคะ ส่วนในเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจะมีโครโมโซมชุดเดียว ก็คือจะมีครึ่งเดียวของเซลล์ร่างกายนั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดอาจมีจำนวนโครโมโซมเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ ซึ่งจำนวนโครโมโซมจะไม่มีผลต่อขนาดของสิ่งมีชีวิตค่ะ มนุษย์จะมีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งหรือ 23 คู่ จะประกอบไปด้วยโครโมโซมร่างกาย 22 คู่ และโครโมโซมเพศ 1 คู่ค่ะ สำหรับเพศชายจะมีโครโมโซมเพศเป็น XY ส่วนเพศหญิงจะมีโครโมโซมเพศเป็น XX ค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนคงได้ทราบเกี่ยวกับโครโมโซมของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะโครโมโซมของมนุษย์กันไปแล้ว ใน EP หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรในพันธุศาสตร์ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย